แต่เบิ่งปลาเด้อ
ปลาเอาไปกินไหมครับ
โอ้ บ่ บ่ อันนึ่งปลาในเดี๋ยวนี้ก็ได้ อยู่บ้านก็นึ่งปลาตอนนี้
เอาแช่ตู้เย็นฝากไว้ ฝาหม้อดีใจด้วยครับ
โอ้ มันเหมือนนี่เนาะ คืนนั้นขึ้นมาจาก
เอ้า บ่ทันได้ตายก็มีตัวนี้ นี่ก็เน่าครับ เอ้า มันขึ้นที่นิ่งแท้ตอนเก็บขึ้นมัน ขึ้นมา โอ้ หลายอยู่ด้วยนี่ มันอันนี้สิ แข็งนะครับ ตอนผมจับใส่ถุง
มันตายยากเลย ปลาค่อกับปลาอันซุมนี่ สูบน้ำออกแล้วมันนั่น โอ้ สูบน้ำออกปั้นน้ำมันกันนี่เนาะ นาปัง เจ้าเฮ็ดนาปัง นี่ครับ น้ำในไฮ่นาจังซี่ พอเขาเจ้าสูบออกแล้ว ซุมปลาค่อปลาเข็ง มันบืนนั่นไฮ่นา บืนออกยามมื้อคืน ทีนี้พอบืนลงหนองน้ำใหญ่บ่ได้ มันก็ค้างอยู่อันคันนา เขาเจ้าเลยมาเก็บเอาเมื่อกี้นะครับ ได้หลายกิโลอยู่ 4-5 โลล่ะ ครับ บรรยากาศอยู่อันกุดทิง จังหวัดบึงกาฬครับ เป็นอันพื้นที่ชุ่มน้ำ อันนี้ข้าวเปลือก เพิ่นแช่ข้าวเปลือกไว้ แล้วอันนี้ก็แช่แล้วก็เอามาอบไว้ให้มันขึ้น เพิ่มฮาก ขึ้นฮาก กระตุ้นการงอกนะครับ พู้น มีแต่นาปังครับ โซนอุดมสมบูรณ์ นกก็หลายครับ มาหาถ่ายนก ฝูงเป็ด เป็นพัน เป็นพันโตเลย บรรยากาศเย็นๆ ครับ ยามมื้อเช้า พามาเที่ยวทุ่งนา อ๋อ โอเคครับ จะค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ